ครับเดี๋ยวจะมาแนะนำนะครับวิธี การลงจังหวะนะครับของ คีย์บอร์ด YAMAHA PSR รุ่น E นะครับ อันนี้คือกรณีที่มีไฟล์จังหวะ มีไฟล์ โปรแกรม มีไฟล์ driver นะครับ มีไฟล์เสียงแต่งอยู่แล้วนะครับ ก็ อันนี้ก็คือผมสาธิตให้ดูนะครับ เพิ่มสักครู่นะครับ ขยับกล้องนิดนึง โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ อันดับแรก ต้องไป ลงโปรแกรมก่อนนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันข้างบนนี้คือเป็นตัวที่ยังไม่ได้แตกไฟล์นะครับ ถ้าแตกไฟล์ออกมาแล้วจะมีหน้าตาเหมือนข้างล่างตรงนี้นะครับ คลิกมาหนึ่งทีแล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ เลือกตัวนี้นะครับ Run as admin เนี่ยนะครับ คลิกไปเลยครับปึ๊บ นี่โปรแกรมก็จะขึ้นมาเลยนะครับ จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก install นะครับ นี่แค่นี้นะครับ กด finish แค่นี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยตัวโปรแกรมก็จะมาอยู่ข้างหน้าหน้าจอคอมตัวนี้นะครับ นะครับผม จะลองเข้าดูก่อนก็ได้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ โปรแกรมการลง นะครับ อ่าทีนี้ให้ผมแนะนำให้มาลง driver ก่อนนะครับ เมื่อกี้เป็นไฟล์โปรแกรม อันนี้เป็นไฟล์ driver นะครับ คลิกเข้ามานะครับเอาคลิกเข้ามาอันโฟลเดอร์เหลืองๆเนี่ยนะครับ จะเป็นหน้าตานี้นะครับ สักครู่นะครับขยับให้เห็นชัดๆ อ่านี่นะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็เลือก run as admin เนี่ยนะครับ ปึ๊บ นะครับ ก็รอนะครับนี่ตัวนี้ก็จะติดตั้งนะครับ ติดตั้ง driver นะครับ ตอบ yes ครับ กด next นะครับ ก็รอนะครับ นะครับ ถ้าไม่ลง driver แล้วถ้า ถ้ามันใช้งานได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็แล้วไป หลังจากลงโปรแกรมเสร็จลง driver เสร็จก็ปิดตัวนี้ออกไปเลยนะครับ อันนี้คืออยู่ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ในแฟลชไดรฟ์ ก็ปิดออกไป อันดับต่อมานะครับ ไปเปิดคีย์บอร์ดนะครับผม เปิดเครื่องคีย์บอร์ดแล้วก็เสียบสายปรินเตอร์เลยนะครับ ครับ ก็เปิดคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ เปิดปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วปุ่มพวกนี้ก็ไม่ต้องไปกดอะไรนะครับ ส่วนสายนะครับฝั่งที่จะเสียบกับคีย์บอร์ดจะเป็น Type B นะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ นี่นะครับเราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ มีอยู่ช่องเดียวนะครับ ที่จะเสียบได้ เสียบปึ๊บมานะครับ ส่วนฝั่งทางนี้นะครับ ก็เสียบเข้ากับคอมนะครับผม นี่นะครับ เสียบต่อกับคอมนะครับ เสร็จแล้ว ก็นะครับมาเข้าโปรแกรมนะครับที่โหลดมาเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ เข้าโปรแกรมมาปุ๊บนะครับ อันดับต่อมานะครับ ให้ไปเลือก เอาไฟล์ จังหวะ แล้วก็ไฟล์เสียงนะครับ ที่เรา มีเก็บไว้ที่ไหนก็ไปเลือกมานะครับ ในที่นี้ผมเก็บไว้ในแฟลชไดรฟ์ ผมก็ไปคลิกที่ ยู เอส บี Drive นี่นะครับปึ๊บ นี่นะครับ ก็จะเจอข้างใน นะครับผม มันก็จะมีจังหวะนะครับ มี โปรแกรมลงจังหวะพวกนี้เราลงไปแล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะเอาจังหวะลงเลยนะครับ ผมก็คลิกเข้ามาปึ๊บ นี่นะครับ ดับเบิลดับเบิลคลิกเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นไฟล์จังหวะ นะครับที่อยู่ในนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็มาเลือกจังหวะที่เราต้องการจะลงนะครับ จะเลือกไปทีละจังหวะก็ได้นะครับ หลังจาก เลือกจังหวะเสร็จแล้วก็คลิก move นะครับ ปึ๊บมันก็จะขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าเครื่องนะครับ มันเข้ามารอไว้เฉยๆนะครับ ทีนี้ผมจะกดนะครับ เลือกทีละหลาย ๆ จังหวะ ผมก็กด จังหวะหนึ่งครั้งแล้วนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Control นะครับ ที่คอมพิวเตอร์ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วก็กดนะครับ เลือกมาหลาย ๆ จังหวะพร้อมกันนะครับ จะได้เข้ามาเยอะ ๆ นะครับ ผมทีเดียวนะครับ อ่าเมื่อได้จังหวะที่ต้องการแล้วก็กด move เลยครับปึ๊บ นะครับ กดโอเคนะครับ อ่ามาเสร็จแล้วก็อันดับต่อมานะครับ ให้มาคลิกที่ปุ่มนี้นะครับ นี่นะครับ Electronic Musical Instrument นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับปึ๊บ อ่านะครับ จะเห็นว่ามันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะเห็นอ่าคือตัวโปรแกรมเนี่ยจะอ่าเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างคีย์บอร์ดกับคอมนะครับ ถ้าแบบนี้แปลว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมองเห็นตัวคีย์บอร์ดแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นมาให้เช็ค ระบบการเชื่อมต่อนะครับ เราก็คลิก next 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 ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อเช็คการเชื่อมต่อนะครับ พอมาเห็นหน้านี้แล้วกดวิธีการลงจังหวะนะครับ กด Flash Memory เนี่ยนะครับ กดหนึ่งครั้งครับปึ๊บนะครับ คลิกหนึ่งครั้ง นี่สังเกตว่าข้างในเนี่ยผมลงจังหวะไว้เพียบเลยนะครับ ลงจังหวะไว้หมดไว้ไว้หมดแล้วครบแล้วนะครับ ผมสาธิตให้ดูนะครับ อ่าสมมติผมจะเอาผมดูก่อนว่าผมยังไม่ลงจังหวะอะไรมั่ง สามช่ามีแล้วหมอลำมีแล้ว สมมติผมจะเอา อ่า ตะลุงแล้วกันนะครับจริงๆก็น่าจะมีแล้วนะครับตะลุง คลิกจังหวะที่เราต้องการหนึ่งครั้งนะครับแล้วคลิก move นะครับปึ๊บ นะครับ คลิกโอเคนะครับนี่เข้ามาแล้วนะครับถ้าเป็นแบบนี้ กำลังเข้ามารอให้แถบสีน้ำเงินตรงนี้เต็มนะครับ โอเค ถ้าหายไปแปลว่าลงครบแล้วนะครับลงเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการเสร็จสำหรับการลงจังหวะนะครับ ต่อมานะครับการลงเสียงแต่งที่เรา ได้ได้ทำเสียงแต่งเอาไว้นะครับผม ผมได้ทำเสียงแต่งเอาไว้นะครับก็มาคลิกที่ ยู เอส บี Drive เนี่ยนะครับเพราะว่าผมเก็บไฟล์เสียงแต่งไว้ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกตัวนี้นะครับชื่อไฟล์ พี เอส อาร์ อี สามหกสาม บี ยู พี เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็จะชื่อแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่รุ่นนะครับ คลิกหนึ่งครั้งเสร็จแล้วผมคลิก move นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ ปึ๊บนะเสร็จแล้วมาอยู่ตรงนี้นะครับอันดับต่อมานะครับ มาคลิกที่ตรงนี้นะครับ System Drive เนี่ยนะครับ ปึ๊บ หนึ่งครั้งนี่นะครับในเครื่องในคีย์บอร์ดเนี่ย ก็จะมีไฟล์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับเราก็ลงทับไปเลยนะครับผม ก็มาคลิกที่ พี เอส อาร์ อี สามหกสาม ที่เอาขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็คลิก move นะครับปึ๊บ คลิกโอเคนะครับปึ๊บ นะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้แปลว่ามันมีไฟล์เดิมอยู่แล้วนะครับเราก็คลิกโอเคไปเลยนะครับปึ๊บ ก็รอให้แถบสีน้ำเงินตรงนี้เต็มนะครับ ข้อควรระวังก็คือในจังหวะที่เราทำการลงจังหวะหรือว่าเซฟเสียงเซฟจังหวะอะไรต่างๆนะครับให้ระมัดระวังเรื่องไฟตกนะครับ ถ้าไฟตกนี่จังหวะจะหายหมดนะครับ แนะนำให้ Copy เอาไว้นะครับผม โอเคนะครับก็ลงเสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ปิดโปรแกรมนี้ไปเลยนะครับปิดไปเลยครับปึ๊บนะครับ แล้วก็มาดูที่คีย์บอร์ดเราได้เลยนะครับ นะครับมาดูที่คีย์บอร์ดเรานะครับ วิธีจะดูเสียงแต่งนะครับต่างๆแล้วก็จังหวะนะครับที่ ลงไว้ในหน่วยความจำของเครื่องนะครับก็ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้ อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดแล้วล่ะนะครับผมผมก็จะพูดคร่าวๆนะครับ ถ้าท่านไหนที่ยังไม่ทราบวิธีการเล่นนะครับของรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เป็น อี สามหกสาม นะครับ นะครับ อี สามหกสาม นะครับผมถ้าท่านไหนยังไม่ทราบก็ลองไปย้อนดูนะครับที่ผมเคยทำคลิปไว้นะครับวิธีการใช้งานนะครับ ก็มาดูที่เสียงแต่งนะครับปึ๊บมาอยู่ตรงนี้ละ นี่ครับมาอยู่แล้ว ครับ นะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ยุ่งยากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ